ตลาดทุเรียนเนินสูงเขาว่ากันว่าเป็นตลาดขายส่งขายปลีกทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรี เส้นทางการเดินทางไปที่ตลาดเนินสูงจะเป็นยังไง ไปยากหรือเปล่า คนที่เพิ่งไปครั้งแรก อย่างน้าโทนี่จะหลงไหม มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ อ่านะครับตอนนี้นะโทนี่ก็อยู่ที่จังเอ่อเซเว่นนะครับปตทนะครับ สาขาหนองค้านะครับเห็นไหมเห็นป้ายไหมอ่าทีนี้เราจะไปนะครับ ตลาดค้าส่งนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดมีทุเรียนเยอะที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนะเราก็ search Google เลยครับนี่นะครับ แล้วก็ search คำว่าตลาดขึ้นเลยครับ ตลาดผลไม้เนินสูงนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จากปตทสาขาหนองค้านะครับไป สิบสี่ นาทีถึงนะครับลองกดเส้นทางเริ่มให้เขาให้ จี พี เอส นำทางไปนะสิบสี่
มุ่งหน้าทางตะวันตก แล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ครับสิบสี่นาทีสิบสี่กิโลนะแสดงว่ารถไม่ติดนะครับนาทีละโลก็ถึงแล้วนะครับผมนะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจาก
ตอนนี้น่าอยู่ท่าใหม่นะครับ
เจ็ด เอเลเว่นสาขา
อยู่ท่าใหม่
พี ที ที โอ อาร์ หนองคล้าศูนย์สองสามสี่แปด
นี่ นะครับเซเว่นหนองค้านะ
เลี้ยวซ้ายหลังจาก เจ็ด เอเลเว่น
อ่า
สาขา พี ที ที โอ อาร์ หนองคล้า ศูนย์สองสามสี่แปด
ท่าใหม่กับรถชิดซ้ายจันทบุรีตรงไปนะครับก็ตรงไปนะครับผมตรงไปถ้าผิดมันก็จะร้องนะนะครับปั๊บปั๊บอ่าถูกครับนี่นะครับขึ้นสะพานขึ้นสะพานทางกลางนะนะครับนะครับเดี๋ยวสะพานก็จะตีโค้งไปเองอ่านี่ครับอาจจะงงนิดนึงนะถ้าดูจากแผนที่นะจันทบุรีนะตรงไปที่เทศบาลจันทบุรีนะครับตลาดผลไม้วิ่งมีป้ายนะตลาดเทศบาลเนินสูงนะครับตรงเหรอ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
ขวา
สามสามสองสามแล้วกลับรถ
ให้เลี้ยว กลับแล้วกันนะ <laughs> กลับอุ้ยมีรถตำรวจจอดอยู่ตรงนั้น
น่าเรียบร้อยไม่ทันเห็น
เรียบร้อย <laughs> นะครับอ่าไม่เชื่อ Google กลับรถมาเลย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สาม อีก แปดร้อยเมตร
กลับรถมาเลยอ้าวคราวนี้ผิดแล้วยังไงครับเนี่ยงงแล้วหรือว่าตรงนี้คือตลาดสูงเนินอ๋อนี่ไงครับตลาดผลไม้เนินสูงเทศบาลดำเนินสูง
เข้าไปข้างในเหรอ
นี่ไงตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยครับใช่ป่ะ
น่าจะนะ
ใช่ไหมตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเขาเขียนอยู่เนี่ยใช่ป่ะเดี๋ยวเราถามป้าเขาดีกว่านี่ครับป้าเดินมาเดี๋ยวเราถามป้าครับป้าครับอันนี้ตลาดสูงเนินไหม
เนินสูงค่ะ
เนินสูงใช่ไหม
อำเภอท่าใหม่
ตรงนี้ใช่ไหม
หนูจะไปไหนคะ
จะมาเที่ยวตลาดซื้อทุเรียน
ซื้อทุเรียนอยู่ด้านหลังค่ะ
อ๋ออยู่ข้างหลัง
เลี้ยวขึ้นไปได้เลยค่ะแล้วก็วนวนดู
อ๋อ
จะมีแต่ว่ายังไม่มากนะคะ ยังไม่ถึงหน้ามันจริง
เอองั้นตรง งั้นตรงนี้มันเป็นอะไร
ตรงนี้ก็เป็นแม่ค้าขายของกันค่ะ
ขายปลีกเหรอ
ขายปลีกค่ะ
อ๋อถ้าสุดขายส่งข้างในนู้น
ขายส่งอยู่ในนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นแผงแผงแผงแต่ยังไม่มากเท่าไหร่อะ
อ๋อ มันยังไอ้นี่ใช่ไหม
ทุเรียนยังน้อยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ทุเรียนเป็นใต้อยู่ ยังไม่จันมันเพิ่งจะออกแต่กระดุม
อ๋อครับผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าได้เลย
ครับครับ
ถอยหลังหน่อย
อ่านะครับ ไม่เคยมานะ ไม่เคยมานะครับผมเนี่ย ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นขายปลีกนะครับ แต่ตอนนี้มาก็คือเดือนอะไรนะ
คุณมาถึงแล้ว
เดือนมีนาอ่าถึงแล้วอ่ะ Google บอกถึงแล้ว เมื่อกี้ยังให้ไปยูเทิร์นอยู่เลย ยังไงนะครับ งงมากนะครับ งงมากสำหรับ Google Map นะครับอ่ะเขาสรุปถึงแล้วนะนะครับ อยู่ในนี้แหละนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ นี่ก็คือด้านใน นะครับ ขายขายปลีกจะอยู่ข้างนอกนะ ขายส่งอยู่ข้างในนะครับ อ่าไป นี่นะครับ โอ้นี่ครับโอ้โหนี่ครับถึงแล้ว นี่ครับโอ้เป็น เป็นที่จอดรถกระบะแล้วเราจะจอดตรงไหน เขาบอกป้าเขาบอกยังไม่มากนะครับอ๋อยังปิดอยู่เลยนะครับ เนี่ยมา
จอดได้หมดเลยที่ปิดเนี่ย
มาเช้านะตอนนี้เก้าโมงสิบสี่นะครับ เก้าโมงสิบสี่นาทีก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ดูดิ นี่ครับบรรยากาศตลาด นะครับก็ยังไม่เปิดกันหรือยังไง ไม่แน่ใจนะ นะครับ เนี่ยครับถึงแล้ว โอ้ น่าจะยังไม่ยังไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้จะจอดรถตรงไหนดีจะไปขวางร้านเขาหรือเปล่า นะครับ อ่ะ ตรงไหนได้บ้างอะข้างในนี้ใช่ไหม
ได้ได้หมดเลยแถวนี้ได้หมดเลย
ได้หมดเลยใช่ไหม นะครับอ่ะจอดตรงต้นไม้นี่แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าขวางทางร้านอื่นหรือเปล่านะครับก็เนี่ยจอดนี่เลย ปุ้งเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปถามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเพื่อความชัวร์ๆนะว่าตรงนี้ใช่หรือเปล่านะครับ ไม่เคยมาแต่ว่า Google บอกถึงแล้วนะครับอ่ะ ไปครับ ถามป้าเขาแล้วกัน
หาอะไรคะ
<laughs> แกถามไม่เคยมาครับเอออันนี้คือใช่ตลาดสูงเนินยังครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว
ตลาดสูงเนิน
รอแล้วคราวนี้ทุเรียนขายตรงไหนฮะ
เดี๋ยวตอนนี้มันล่าลูก ตอนนี้จะมีเอาก็เดือนเมษาพฤษภา เพราะเนี้ยปีนี้มันล่ามาก
อ๋อ
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง
ครับ
อืมเลยมันช้าใช่
ก็เลยไม่มีขายตอนนี้
มีก็เป็นของใต้
อ๋อมีของใต้
อืม
อ๋อแล้วแล้วปกติเปิดเปิดกี่โมงครับเนี่ย
ทำ ตอนนี้ไม่มีเลย
อ๋อไม่มีเลย
จะมาอีกทีถ้าให้มีจริงๆนะ
ครับ
มีทุเรียนก็เมษา และถ้าอีกทีถ้าจะเอาแน่ๆเนี่ย
อ๋อ อืม
ออกไปตรงนี้หน่อยจะมีร้าน
ครับ
มีทุเรียนเป็นทุเรียนบ้านเรามั่งอะไรมั่งผสมผสานไป
ตรงนี้เหรอครับ
จ้ะเนี่ยออกไปตรงนี้หน่อยนะลูก
อ๋อโอเคตอนนี้ก็คือเหมือนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ออกไปตรงนี้หน่อย จะมีทุเรียนตอนนี้ยังตอนนี้เขารับซื้อแบบ
อ๋อ
ชาวสวนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาว่าที่นี่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในจันทร์จริงไหมฮะ
อืม ร้านใหญ่ ใช่
ใหญ่ที่สุดเลย
จ้ะ
อ๋อโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็มาถึงแล้ว
อืม
<laughs> ซึ่งเป็นตลาดทุเรียนเนินสูงนะครับตรงนี้เลยนะถูกต้องแล้ว
ใช่ถูกต้องค่ะเนี่ยตลาดเนินสูง
นะครับ <laughs> โอเค
ดึกดำบรรพ์เลยค่ะ
นะครับใครที่นะครับตามหาอยู่ก็เนี่ยครับพามาแล้วนะตลาดทุเรียนเนินสูงจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ จ้ะ
ใหญ่ที่สุดในจันทบุรีเลย
จ้ะ
นะครับโอเคถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนนะครับอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ